วันนี้คุณอยู่ผมอีกแล้วนะครับแพ็คนะครับผมก็วันนี้อยู่ในช่อง Lucas Official นะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจากคลิปที่แล้วที่ผมอ่าแจ้งอ่า ซึ่งก็ลงมาได้ประมาณวันหนึ่งละอ่าผม เป็นคลิปเกี่ยวกับอ่าคนนี้อ่านี่เลย คนที่บอกว่าเขาเกรียนนะครับผมซึ่งก็เกรียนจริงๆนะครับผม เดี๋ยวจะลองมาทักไปถามเขานะครับดูดิว่า ปฏิกิริยาจะเป็นยังไงนะครับฝาก report เขาด้วยช่องนี้นะครับผม นี่ช่องนี้อ่า ก็ใครเห็นก็อย่าไปซื้อนะครับเพราะเกรียนนะครับผม โอเค จะไฟฟ้าหรืออัปเดตกิจกรรมต่างๆไม่จริงครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวเราลองเอ่อผมแนะนำให้เล่นเองดีกว่านะเพราะรหัสพวกนั้นมันไม่สะอาดนะครับ ไม่สะอาดนะที่นี้ก็คือมันแบบว่ามีคนเข้าเยอะแล้วก็เล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทักมาพี่เขานะฮะนี่ message เลย แล้วก็มาตรงเอ่อ เขาทักมาหาผมละ พี่คนนี้อ่า นี่ผมก็เริ่มคุยจากตรงนี้ละ พี่ ผมจะ ซื้อรหัส ประมาณนี้นะครับ ผมจะซื้อรหัสครับอ่าพี่คนนี้ แปดนาทีที่แล้ว คือท่านผู้ชมครับจากคลิปที่แล้วท่านผู้ชมเห็นปะที่มีคนบวกหนึ่งนะครับ พี โอ เอ็ม อ่ะท่านผู้ชมจำได้ดีนะครับ ขอโทษ <laughs> นี่ครับคนนี้ เขาไปบวกหนึ่งช่อง เขาไปบวกหนึ่งในเฟซนะครับบวกหนึ่งหน้าปกอะว่า ไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าผมลองมาถามดีๆละ นี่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 ผมเริ่มจากตรงนี้อันนี้เป็นการขอ story นะขอคลิปอะ เราเริ่มจากตรงนี้นะครับผมนายครับผมแล้วเขาก็งงมานะฮะแล้วก็นายบวกหนึ่งให้มาหรอเกรียนปะเกรียนช่องพัน sub ผมนึกว่าจะไม่เกรียน อ่ะประมาณนี้แล้วก็บวกหนึ่งแล้วบล็อกเลยใช่ปะมันอะ ใช่ใช่ ขอบคุณครับแล้วก็ผมกำลังทำคลิปเรียนครับผมผมเพื่อนผมเพิ่งเดินมาสองร้อยอ๋อครับผมร้อยสิบครับผมขอบคุณมากครับครับชอนะฮะ อ่าใช้พี่คนนี้ ก็เกรียนนะครับผมเดี๋ยวจะคุยไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตอนที่ผมกำลังจะโอนเนี่ยผมจะ เอ่อ ตอนที่ผมกำลังจะโอนแล้วผมก็จะส่งรูปสลิปเป็นเอ่อส่งรูปไอตอนที่เพื่อนผมโดนบล็อกไปดูทีแล้วมาดูปฏิกิริยาของเขานะครับว่า จะบล็อกเราหรือว่าจะด่าเราหรือว่าจะอะไรเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองดูไปพร้อมกันเลยนะฮะอันนี้คือไม่ได้เตรียมนะอันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับอันนี้ผมไม่รู้จักเลยนะครับผม นี่แอดมินบาร์ด้วยนะครับตั้งชื่อซะ ไม่สมควรเป็นแอดมินเลยครับผมสองร้อยคุณก็เอา คุณหาเองไม่ได้หรือไม่มีปัญญาหาครับ อือหือดูเด็กโอ้ ก็ยังเด็กอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราเขาตอบแป๊บนึงนะครับนี่ดูชื่อนะครับ สาม ดี บี เอ เอส นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเขาตอบแชทแป๊บนึง ขอข้ามไปตอนที่เขาตอบเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนทุกคนจำอ่า อ่าคลิปที่เราใช่ไหมอันนี้ผมต่อจากคลิปที่เรานะครับผมเพราะว่า ก็จากเวลาตอนนั้นน่าจะประมาณสักห้าโมงนะครับตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วเขาเพิ่งมาตอบผมนะฮะ โอเคอันนี้ผมตอบไปเลยนะเขาว่าอยากจะซื้อสามร้อยเลยนะเพิ่มราคาให้เขาเลยนะครับผม อันนี้คือเพิ่มราคาไปให้เขาเลยสามร้อยนะครับเพราะว่าถ้าผมมาให้ร้อยห้าสิบหรือร้อยนึงเขามีโอกาสไม่ขายผมนะครับ พร้อม พร้อม โอน ปานะประมาณนี้นะครับพร้อมโอนครับ อ่าเดี๋ยวรอเขาตอบแบบนึง เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าถ้าเราส่งไอตอนที่ว่า เออ ขอเลข บจุดชอนะครับใครยังไม่ดูสู่ อี พี ที่หนึ่งก็ อย่าลืมไปกดดูได้เลยนะครับผม อี พี ที่หนึ่งก็ นี่เลยนะครับอยู่ล่างด้านล่างคลิปเช่นกันนะครับผม อี พี ที่หนึ่ง โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอแคปประวัติต่างๆของ ของเพื่อนผมก่อนละกัน โอเคเนี่ยฮะ รับเป็น wallet ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองส่งประวัติ อ่าส่งนี้ไปครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะ รับเป็น wallet ครับ โอน ได้ครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ อ่าก็โอนได้นะเขาทำทุกวิธีทางอยู่แล้วล่ะเพื่อให้ได้รหัสอ่ะ เฮ้ยเพื่อให้ได้เงินอ่ะ แต่เราจะมาวิเคราะห์ช่องพี่เขานะ ไม่เรียกว่าพี่ดีกว่าเรียกน้องก็ยังดีนะเด็กอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์นะครับช่องของ คนนี้นะครับผมเสียงก็แตกหนุ่มกว่าผมเองนะ คือทุกคนดูสองคลิปล่าสุดนะครับผมคลิปวันที่สองก็คือทุกคนเห็นอะไรที่แตกต่างจากคลิปหนึ่งบ้างครับ คลิปอันที่หนึ่งและคลิปอันที่สองก็คืออันที่หนึ่งอ่ะ อันนี้อันที่หนึ่งใช่ไหมมันจะมีสัญลักษณ์ของ iPhone มานะทุกคนเห็นไหม และคลิปสองคือไม่มีนะครับ คือผมว่ามันแปลกๆมันไม่น่าใช่นะฮะ ทุกคนดูดีๆนะครับผม มันไม่น่าใช่นะครับมันแปลกๆอันนี้ iPhone แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ iPhone นี่นะฮะ แล้วก็ iPhone เหมือนสลับกันนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นี่เป็นการวิเคราะห์ธรรมดานะครับผมแถมรหัสอันนี้นะครับผมเติมไปเป็นหมื่นอ่ะไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะขาดร้อยห้าสิบนะฮะ คือเขามี อ่าทุกคนเห็นไหมครับนี่คือแพ็ครายรายสัปดาห์นะครับ เติมทั้งรายสัปดาห์แล้วก็เติมทั้งรายเดือนไว้นะครับแล้วเพิ่งยี่สิบห้าวันเพิ่งผ่านมาได้ประมาณหกวันเองหรือคือเขามาขายอย่างนี้มันไม่ใช่นะผมว่ามันไม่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 เชื่อถือแน่นอนฮะ นี่ครับวันนี้เขาส่งสลิปมาแล้วโอเค เลยครับอ่า อยากรู้ปฏิกิริยาเหมือนกันแล้วก็น้องภูมิอีกคนนึงนะฮะไหนภูมิเอ่ย ภูมิอยู่ไหนเอ่ย ฝากไปกดติดตามแล้วก็แอดเพื่อนอะไรประมาณนี้ได้นะฮะ นี่เป็นผู้สนับสนุนนะ <laughs> นี่ครับคนนี้ นี่ นายบวกหนึ่งให้มาหล่อเกียนปะ อ่านี่เป็นนี้เป็นแบบนี้เลย ปั๊บปั๊บ ส่งแคปไปให้มันนะครับเรามาดูปฏิกิริยา กิริยานะฮะ คือน้องเขาก็บอกแล้วนะครับผมว่า เกรียนนะครับผมมันโดนโดนเนี่ยโดนไปบวกหนึ่งแล้วก็บล็อกอ่ะแล้วก็คือมันได้ตังค์เว้ยแล้วมันบล็อกเราเราไม่สามารถลบคอมเมนต์ได้แล้วก็ไม่ทักหามาได้อีก ไม่เกรียนนะครับพี่ อ่า นี่เป็นการทดสอบนะครับผม ครับโอเคเดี๋ยวจะลองโอนไปให้หนึ่งบาทครับ ผมจะลองโอนไปให้หนึ่งบาทนะครับในในฐานะที่ว่ามันเป็นแบบ ขอทานไงหนึ่งบาทเอาเถอะแบบ ผมผมผมรวยไหมครับหนึ่งบาทเอาไป เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ โอเคสิบหก เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาจะบล็อกผมหรือเปล่า หนึ่งบาท ค่า ค่าเกรียน ควายควาย ไปเกรียน มาใหม่ นะ ไอ้โง่ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะครับ โอนเงินพับ ก็ ยอดเงินหนึ่งบาทฮะ บันทึกไว้เสร็จไป มาหมด แล้วครับ นี่แล้ว ก็บอกว่า สวย ฝากดูด้วยนะ อัน นี้ผม ก็กำลังอัดคลิป อยู่ เอา <laughs> รู้หมดแล้วครับสวย <laughs> อันนี้นะครับเป็นการเรียกว่าการแก้แค้นโปรนะครับผมเนี่ยก็เอาเฟซไปเลยนะ นี่นะครับไป report เฟซแล้วก็ไป report ช่อง YouTube ได้นะฮะ นี่เขาบล็อกผมถาวรแล้วผมไม่ค่าไม่สามารถที่จะส่องเฟซเขาได้แล้วเขาบล็อกไปแล้ว อ่าบล็อกเถอะผมไม่สนใจนะ <laughs> นี่คือแบบเกรียนโง่ๆมากเลยทุกคนคือรู้ยังไงอยู่แล้วนะครับว่ามันเกรียนนะครับพอไปหนึ่งบาทไง ค่าเกรียนควายๆไปเรียนมาใหม่นะไอ้โง่ <laughs> รู้มาหมดแล้วครับสวย คือต้องจนขนาดไหนเนี่ยแบบเป็นขอทานออนไลน์เลยว่างั้นเถอะคนเนี้ย ไม่รอดแล้วเนี่ย ถึงบล็อกกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปเกรียนเกรียนเกรียนกับคนที่เกรียนเงิน รหัสเกรียนรหัสนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปที่ผมเสียในการลงทุนไปด้วยนะครับหนึ่งบาท <laughs> ถือว่าให้ขอทานไปแล้วกันนะครับหนึ่งบาทนะครับตอนนี้เงินผมเหลือสิบหกบาทใครที่ อยากบริจาคเงิน wallet ของผมนะครับเมื่อ wallet ของผมคือสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนผมนะฮะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าของนันทภพทองแท่งใหญ่นะครับผม สามารถโอนมาให้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผมเรียกกันเรียกได้ว่าหายกันห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะครับฝากการลงคลิปแบบนี้นะครับผมไม่เคยลงด้วยแหละ